กว้างๆไงนะให้เรารู้ว่าเราแบบอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่เพราะไม่งั้นจะถ่ายครับแค่มินบุรีก็ได้อะนึกออกป่ะขอหลุดไปหนึ่งนักแสดงมายัง แต่งหน้าอย่าให้มันลิเกมากเข้าใจป่ะธรรมชาติ อ่ะคัดคัดคัด ชอบผู้ชายแบบไหนครับชอบแบบตี๋ตี๋ชอบแบบหนุ่มไทยหนุ่มลาวชอบแบบลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ เชื่อใน เรื่องของ บุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ยครับเชื่อในเรื่องของ ความรักที่มันดีๆมันจะ เข้ามาเองอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
บ่
ไม่เลยครับ